ขอต้อนรับเข้าสู่รายการขอบสนาม Vet KU นะครับ วันนี้ขอบสนาม Vet KU ของเราคุณทุกคนจะเห็นว่าข้างหลังเราจะสถานที่เราแปลกไปอีกแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หัวหินนะครับ และตอนนี้เราอยู่กับท่านผอ.คนเก่งของเรานะครับ คุณหมอวันชาติยิบประดิษฐ์ครับสวัสดีคุณหมอด้วยนะครับคุณหมอวันชาติ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมนายสัตวแพทย์วันชาติยิบประดิษฐ์นะครับเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หัวหินครับ
ครับหรือหมอป้องของเรานี่เองครับหมอป้อง
ใช่ครับหมอป้องครับ
นะครับ หมอป้องนี่หลายคนอาจจะทราบว่าคุณหมอป้องนี่เป็นแฟนพันธุ์แท้ ทีมฟุตบอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับ
อ๋อ ไม่ไม่ผมเป็น ไบตันครับไบตันใช่ครับ
อ๋อไป ไม่ไม่เราเราอยู่แฟนแมนยูเนี่ยวันนี้วันนี้ผมมี
<laughs> ทำไมพูดแล้วเจ็บจังเลย
ไม่ไม่วันนี้จะบอกหมอป้องว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้หมอป้องนิดนึงครับพอดีเรามีของมาเซอร์ไพรส์คุณหมอป้องนิดนึงนะครับ
ครับ ถ้วยเหรอครับ
อ่าไม่ใช่ครับเออเป็นเสื้อครับ
อ๋อ
เป็นเสื้อลิเวอร์พูลครับผมขออนุญาตเอามาใส่สัมภาษณ์ คุณหมอป้องหน่อยนะครับ ขออนุญาตผู้ชมด้วยนะครับอ่าเรา ไม่ไม่เป็นไรครับสบายๆเป็นกันเอง
กดกดโกรธ ปุ่มไหนนะครับ <laughs> จะเอาเกลียดก็เกรงใจนะ <laughs> โอ้โห
ครับผมก็อ่าเป็นไง
ครับ
ดูดีขึ้นไหมครับ
ดูดีทีมแชมป์ทำอะไรก็ดีครับ
ดูดีขึ้นโอเคครับ ของฝาก
แห่ไหมครับแห่เลยไหมครับต้องแห่ไหมครับ
ผมมีผมมีของฝากคุณหมอป้องจริงๆก็คือ เป็นถ้วย เป็นถ้วยครับเพราะว่าปีนี้แมนยูอาจจะไม่ได้ถ้วยแต่ว่าผมมีถ้วยให้ แฟนแมนยูครับเป็นถ้วยของ เค ยู นะครับตอนแรก
อ๋อ
ตอนแรกจะซื้อถ้วยลายแมนยูให้แต่ว่าทำใจในการซื้อไม่ได้
หยิบไม่ได้มันแสลงใช่ไหมครับมันคันคัน
คันใช่ครับหยิบ หยิบปุ๊บมือชาเลยครับ
อ๋อครับ ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทีมแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับก็ทับถมกันได้ครับเพราะว่าเรียนจบแล้วถ้าเป็นสมัยก่อน
ครับผมครับผม หยอกหยอก
ไม่กล้าไปเรียนนะครับเพราะว่าโดนเพื่อนล้อสมัยนี้ไม่เป็นไรแล้วครับไม่เป็นไรครับ
โถ ไม่เป็นไรเราเราเราเป็นเพื่อนกันเพื่อนกันตลอดไปเดี๋ยวเขาเขาจะเข้าชิงยูโรป้าเดี๋ยวคอยดูเทปนี้
ครับ
on air ก็น่าจะทราบผล ยูโรป้าแล้วนะครับ
อืม
ก็มาเข้าในส่วนของสาระ ของเราดีกว่า
อ่ะแต่กี้ไม่ใช่สาระเหรอครับอ๋อครับ
เอาไม่ใช่สาระ ครับผมก็ดีใจมากๆนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาโรงพยาบาลสัตว์หัวหินนะครับได้มาจับเข่าคุยกับคุณหมอป้องของเรานะครับคนเก่งนะครับจริงๆคุณหมอป้องนี่ในวงการสัตวแพทย์นี่ชื่อเสียงเขาโด่งดังมากนะครับชื่อเสียงโด่งดังมากเป็นเวลามี
ครับ ครับ อ๋อไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นแหละครับ หมอป้องอย่างนี้นะครับ
ใช่
อุ้ยดังจัง
ใช่ครับป้องเนี่ย
ครับ อ๋อ
ก็คือปกติเวลามีนิสิตต่างชาติมาฝึกงานอย่างเช่นนิสิตญี่ปุ่น มาฝึกงานนี่จะเรียกหมอป้องว่า มิเอ่อ Doctor God Hand God hand แปลว่าอะไรนะ
อืม ไม่ไม่ครับมือใช้มือเหรอครับอ๋อไม่ใช่
มือ มือ มือพระเจ้า
<laughs> บาง
คือหมอป้องเป็นหมอผ่าตัดแล้วแบบ skill ในการผ่าตัดคุณหมอป้องนี่แบบขั้นเทพมากๆจน
ครับ ขอบคุณมากครับคุณ
จนใครๆมามาฝึกฝึกกับหมอป้องนี่เขาให้ทุกคนให้ให้ว่าเป็น God hand ทั้งนั้น
บางบางทีก็เรียกว่าเฮนไตเฮนไตเซนเซครับ
เห็นไตเห็นไต
ไม่ใช่ครับ เฮนไตเฉยๆแล้วพูดเราสามารถพูดอะไรอย่างนี้ออกอากาศได้เลยใช่ไหมครับ
โอ้ โอ้ เมื่อคุณคนฟังอาจจะยังไม่ไม่ไม่เข้าใจเราเรา
อ๋อ
เราเป็นเป็นมุกเสริม
อันนี้ ฝ่ายเซ็นเซอร์เขากดไม่ทันนะครับพี่ นี่มันไม่ทัน
เรามีทีมเบื้องหลังคอยเซ็นเซอร์ตุ๊ดๆให้ครับ
อ๋อ ผมว่าถ้าเราตามสบายกว่านี้ก็คงจะเป็นภาษาใบ้ไปเลยพูดใบ้ๆไปเลยก็ได้ครับ
ครับผมขอขออนุญาตท่านคณบดีด้วยนะครับว่าเทปนี้อาจจะอาจจะดูออกออกทะเลนิดนึงครับ
ครับ ครับ
ก็มาถึงมาถึงเรื่องของงานโรงโรงพยาบาลสัตว์หัวหินที่เราอยากทราบกันนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างหรืออาจจะยังไม่เคยได้ยินไม่ยังไม่รู้จักตัวตนของโรงพยาบาลสัตว์หัวหินบ้างเนี่ยก็เลยอยากให้หมอป้องลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าที่มาที่ไปของโรงพยาบาลสัตว์เกษตรหัวหินเนี่ยมาได้ยังไงครับ
ครับก็ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หัวหินนะครับก็ณที่ตรงเนี้ยก็ก็ได้รับพระราชทานนะครับที่ดินมาจาก
อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ครับ
ก็คือท่านประสงค์ดำริที่อยากให้ มีโรงพยาบาลสัตว์แห่งแห่งหนึ่งสักแห่งใหญ่ๆที่อยู่ทางภาคใต้ที่คอยรองรับกับสัตว์เลี้ยงสัตว์ป่วยทางภาคใต้ที่ไม่ต้องขึ้นไปไกลถึงกรุงเทพนะครับแล้วก็ได้รับการรักษาสัตว์เลี้ยงในบริเวณหัวหินพื้นที่ใกล้เคียงอันนี้ด้วยนะครับครับ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืมเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็
ใช่ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณมากเลยครับครับ
ครับผมแล้วก็เราได้พื้นที่มาค่อนข้างกว้างกว้างขวางรองรับบริการได้ได้ดีมากๆเลยนะครับทีนี้แล้วแล้วภารกิจของทางโรงพยาบาลสัตว์หัวหินนะครับเราเราทราบแล้วเนาะอย่างเทปที่ผ่านๆมาเราก็สัมภาษณ์ท่านผอ
ใช่ครับ
โรงพยาบาลสัตว์บางเขนกำแพงแสนหนองโพ
ครับ ครับ
ทิพย์พิมานมาแล้วเราก็อยากรู้ว่าทางโรงพยาบาลสัตว์เกษตรหัวหินเนี่ยมีภารกิจอะไรที่ที่
ครับ
ที่สำคัญแล้วก็โดดเด่นบ้างครับ
อ่าก็จริงๆถ้าเป็นภารกิจหลักที่สำคัญของเรานะครับก็น่าจะคล้ายๆกับกับโรงพยาบาลที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นบางเขนกำแพงแสนหนองโพที่พิมานนะครับก็คือ
อืม
เราก็จะให้บริการ ทางการแพทย์นะครับที่มีมาตรฐานนะครับให้กับ
ครับ อืม
ผู้มาใช้บริการนะครับโดยผสมผสาน
ครับ
ทั้งงานบริการงานการเรียนการสอนแล้วก็งานวิจัยนะครับ
ครับ
ก็ ก็เพื่อยกระดับ
อืม
คุณภาพชีวิตของสัตว์นะครับแล้วก็ ให้เจ้าของที่มาใช้บริการเนี่ย ได้มีความพึงพอใจในระดับสูงสุดครับครับ
อืม ที่นี่จะมีการรักษาในส่วนของสัตว์เลี้ยงเป็นหลักใช่ไหมสุนัขแมวสัตว์ exotic มีมีสปีชีส์อื่นอีกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ ของ ของเราก็จะเน้นเป็นในสุนัขและแมวครับแล้วก็เป็นพวก exotic แค่นี้ครับแค่นี้ใช่ครับ
ครับ อ๋อ ครับผมก็ก็น่าจะ ตอบโจทย์บริเวณนี้
ใช่ครอบคลุมใช่ครับแล้วก็สมมุติถ้าเกิดมีเกี่ยวกับพวกสัตว์ใหญ่หรือว่าช้างนะครับเราก็อาจจะรับประสานงานแล้วก็จะส่งต่อไปอาจจะเป็นที่กำแพงแสนหรือว่าหนองโพอะไรเงี้ยครับ
ครับผม อืมครับผมโอ้
ครับ
ดีมากๆเลยครับทีนี้ ผมอยากให้หมอป้องเล่าให้ฟังหน่อยว่าอย่างการบริการของโรงพยาบาลของหัวหินเนี่ยเราเรามีการบริการด้านใดบ้างพวกกลุ่มของพวกคลินิกเฉพาะทางหรือว่าการตรวจรักษาอะไรที่มันพิเศษเป็นจุดเด่นของของทางโรงพยาบาลบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นการรักษา คือคือจริงๆเราเราตั้งใจที่จะให้ที่เนี่ยครับเป็นเป็นเหมือนศูนย์ refer นะครับก็คือเป็นเป็นรับเป็นโรงพยาบาลส่งต่อจากคลินิกรอบๆนี้ครับเพราะว่า
อืม ครับผม
คือที่เนี่ยก็มีคลินิกอยู่แล้วประจำอยู่ที่เขาเปิดไว้อยู่แล้วครับแล้วเราก็ต้องการที่จะ
ครับ อืม
เราไม่ต้องการที่ไปเราต้องการเป็นพันธมิตรกับคลินิกครับแล้วเราก็อยากจะเป็นโรงพยาบาลส่งต่อ
อืม
เพื่อที่จะทั้งทางใต้และรอบๆด้วยนะครับซึ่งถ้าพอเราเป็นโรงพยาบาลส่งต่อเราก็ต้องมีเขาเรียกว่า
ครับอืม
เฉพาะทางนะครับก็คล้ายๆกับที่ที่โรงพยาบาลที่ที่ที่ผ่านมาครับก็จะมีทั้งระบบประสาทนะครับเฉพาะทางด้านผิวหนังนะครับแล้วก็หัวใจนะครับถ้าเกิดทาง
ครับ ครับ อืม
image ก็จะมี เอ็ม อาร์ ไอซีทีสแกนนะครับอัลตราซาวด์เอ็กซเรย์เอ็กโคพวกนี้ครับแล้วก็
ครับ ครับผมโอ้
ที่เราเด่นอีกอันนึงก็คือเรื่องการผ่าตัดนะครับการผ่าตัดเนี่ยเราก็เป็นถือว่าเป็นเป็น center หนึ่งของทางภาคใต้ที่ทางภาคใต้หรือว่าบางทีจากกรุงเทพครับก็ส่งมาที่เรา
ใช่ อืม <clears throat> ครับ ใช่ครับ
นะครับการผ่าตัดก็จะครอบคลุมทั้งการผ่าตัดระบบประสาทนะครับทาง
ครับ
orthopedic คือกระดูกนะครับเนื้อเยื่ออ่อนแล้วก็มีทั้งการผ่าตัดผ่านกล้องด้วยนะครับซึ่ง
ครับ อืม
ปัจจุบันนี้การผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยก็เริ่มเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่รู้จักในในในหมู่เจ้าของสัตว์นะครับเพราะว่าทำให้สัตว์เจ็บปวดน้อยแล้วก็ฟื้นตัวเร็วฉะนั้นเจ้าของก็จะที่รักสัตว์มากๆก็จะ
นิยมใช่ใช่ ครับผม ใช่ ครับผม
พาสัตว์มาที่นี่เพื่อจะผ่าตัดแบบนี้ใช่ครับ
ใช่นึกถึง นึกถึงหัวหินนะครับแล้วก็หลายเคสนะครับที่ ไม่ใช่ว่าหัวหินอยู่ตรงนี้แล้วเราจะรับเคสเฉพาะบริเวณนี้เรามีเคสมาไกลๆมาจากกรุงเทพหลายเคสเลยที่เขาตั้งใจมามากๆหรือแม้แต่เคสผมเองนะ
ฮะ
เคสผมก็เคยเคย refer มาหาหมอป้องเลยต้อง เคสนี้ต้องผ่ากับหมอวันชาติเท่านั้นอะไรเงี้ยมานะครับเขาก็ยอมมาดันด้นมาก็เคสก็พอใจนะเพราะว่าได้พาหมาแมวเข้ามารักษากับคุณหมอที่มีความชำนาญแล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยเนาะเพราะหัวหินก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเจ้าของก็
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ก็สบายใจด้วยได้เที่ยวสัตว์เลี้ยงเขาก็ได้รับการรักษาที่ที่ดีด้วยเช่นกันเพราะนั้นก็ตอบโจทย์มากๆเลยกับกับการทำงานของโรงพยาบาลสัตว์ของหัวหินตรงนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้อีกอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้หมอป้องเล่าว่าทางโรงพยาบาลหัวหินนี่เราได้รับเอ่อรับรองมาตรฐานอะไรมามาบ้างครับ
ครับก็ถ้าในเรื่องการมาตรฐานนะครับก็โรงพยาบาลสัตว์หัวหินนะครับก็ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ
อืม
เก้าพันหนึ่ง ครับ สองพันสิบห้า นะครับก็เกี่ยวกับทางด้าน
อืม
Management แล้วก็ทางด้านเกี่ยวกับ Quality ของโรงพยาบาลสัตว์ครับ
อืม ครับผมอ๋อก็ก็เป็นเป็นตัวยืนยันอันหนึ่งว่าการบริการของทางโรงพยาบาลนี่ได้มาตรฐาน
ครับ ใช่ครับก็ถือว่าดีเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราไม่มีระบบมาจับตรงนี้ครับเราก็ยัง
นะครับ ครับ ครับ
ยังไม่ได้เขาเรียกว่าเหมือนสเปะสปะอยู่ยังไม่ได้เป็นระบบมากคือ
ครับ
<coughs> พอเรามีได้รับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เนี่ยก็ทำให้งานงานจัดการระบบต่างๆ
ครับ
หรือว่าการ manage case หรือการบริการได้ได้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ ครับผมอืมแล้วบุคลากรที่ที่ของโรงพยาบาลนี่ก็ service mind นี่ขั้นขั้นเทพเลยนะครับวันนี้เมื่อกี้ลองขึ้นไปคุยกับทางประชาสัมพันธ์ตรง information ตรงตรงเคาน์เตอร์ก็เขาได้รับข้อมูลที่ดีแล้วก็เขาดูกระตือรือร้นในการที่จะแบบช่วยเหลือ
ครับ ไม่เอาเอารูปถ่ายคือเตรียมเตรียมเตรียมรูปถ่ายว่านี่เดี๋ยวจะมีคนนี้มานะ
อ๋อ
เขาคนนี้มาถามให้ตอบดีๆไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่คือ
อ๋อ ครับ เพราะเห็นเขาจะเขาจะทำหน้างงๆว่าลุงลุงที่ไหนเดินมาบนโรงพยาบาล
ใช่คือพอพอมาเขาสะกิดกันแล้วเออคนนี้นี่เขาก็เลยตอบดีไม่ไม่มีครับใช่ครับ
ไม่มีมีไม่ได้เตรียมกันเลยครับโอ้ดีมากนะครับช่วยเหลือกันดีมากๆชอบมากๆบรรยากาศดีแล้วอากาศดีด้วยนะครับเนี่ย
ครับ ครับ
เย็นๆเราจะเห็นว่ามีมีนกบินผ่านมีนกร้องโอ้อากาศดีมากๆครับผม
ครับ ครับ
โอเคครับอีกเรื่องหนึ่งที่ที่ทางโรงพยาบาลสัตว์หัวหินเนี่ยดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้วก็คือเรื่องของโครงการฝึกอบรม
ครับ
นะครับของของโครงการฝึกอบรมของทางโรงพยาบาลหัวหินที่จัดขึ้นมาเนี่ยให้ให้หมอป้องเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่ามีโครงการอะไรมาบ้างนะครับ
ก็ถ้าเรื่องการฝึกอบรมนะครับก็คือจริงๆมันมีเป็นสองทางครับคือถ้าเกิดอย่างภายในของโรงพยาบาลเราเองครับก็จะมีรับเป็นโปรแกรม
ครับ
internship โปรแกรมนะครับก็คือไปรับสัตวแพทย์ที่จบไปแล้วนะครับแล้วก็กลับมาเพื่อ
อืมครับ
train ในเรื่องการการตรวจรักษาเป็น intern ปีแรกก่อนเพื่อที่จะต่อยอดสามารถที่จะไปเรียน
อืม ครับ
residency หรือว่าพวกสัตวแพทย์ประจำบ้านได้นะครับ
อืม
แล้วก็
นี่รับรับมากี่รุ่นแล้วครับ
ตอนนี้รับมารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สี่แล้วครับ
รุ่นที่สี่แล้วนะครับโอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
สุดยอดมากๆเลย
อันนี้คือคือเป็นภายในนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ยังมี รับเกี่ยวกับคือเนื่องจากอย่างที่บอกคือเราก็เป็นศูนย์กลางส่งต่อของเรื่องการผ่าตัดนะครับฉะนั้นเราก็เปิดเปิดสอนเกี่ยวกับการผ่าตัดให้กับสัตวแพทย์ที่จบแล้วด้วยนะครับก็คือทุกๆเดือนนะครับก็จะมีสัตวแพทย์ที่จบแล้วจากโรงพยาบาลเอกชนหรือว่าส่วนตัวเนี่ยมาเรียนเรื่องการผ่าตัดที่ที่นี่ครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับเพราะหมอป้องก็จะเปิดคอร์ส
ครับ
แต่ละคอร์สที่หมอป้องเข้มข้นมากๆแล้วก็หมอป้องนี่ได้ชื่อว่าหมอป้องสองวิ
ไม่อะไรสองวิครับ
<laughs> ไม่ไม่อย่าไปคิดลึกนะครับหมอป้องสองวิคือหมายความว่า
อ่าครับ
เป็นคอร์สที่เปิดปุ๊บไม่ไม่เกินไม่กี่วินาทีเนี่ยเต็ม คือคนสมัครเต็ม
ครับ
นะเพราะว่ารับสองคน
สองคน อีกคนบาย
<laughs> ครับผม
อีกคนไม่อืมไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับก็คือก็คือรับเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยคนเนี่ยจะตั้งตารอเลยว่าต้องสมัครเรียนกับหมอป้องให้ได้แล้วก็จะเต็มภายในแบบเป็นหลักวินาทีนะครับไม่ใช่หลักนาทีนะครับของหมอป้องมีมีประวัติศาสตร์มาแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานสัมมนาเพราะว่า แต่ละ training ที่หมอป้อง ที่ทุกคนที่ได้ได้มาเรียนกับหมอป้องอ่ะเขาเล่าให้ผมฟังว่าเพราะว่าหมอป้องรู้ลึกรู้จริงแล้วสอนแบบทำได้เอาไปใช้ได้จริง
ครับขอบคุณขอบคุณด้วยครับ
นะครับก็ก็เนี่ยเป็นความเป็นความภาคภูมิใจของของคณะสัตวแพทย์อย่างหนึ่งเลยนะครับนะครับหมอป้องสองวินะครับทุกคนจำไว้นะเวลาเจอหมอป้อง
ก็ก็คืออันนี้มันเป็นการรวมภายนอกอย่างที่ที่พี่โก้บอกครับคือเราก็มีจัดสัมมนาที่แบบเป็นคล้ายๆเป็นทำจริงในกาซาครับในในในเรื่องการผ่าตัด
ครับ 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 อืมครับ
ซึ่งนอกจากจะเราจะได้แบบ เขาเรียกว่าแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับ
ครับ
สัตวแพทย์ที่จบไปแล้วด้วยครับอีกอันนึงคือที่สำคัญอีกอันคือเราได้เครือข่าย
อืม อืมใช่ใช่สำคัญมาก
ครับคือเราได้เครือข่ายคือทำทำให้เรารู้ทำให้คนอื่นเขารู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างแล้วเราก็รู้บางทีเป็นน้องๆที่จบจาก
ๆครับ
มหาวิทยาลัยอื่นที่เราไม่เคยรู้จักกันน่ะเรามารู้จักกันที่นี่แล้วก็ทำให้รู้ว่าโอ้พี่ทำแบบนี้ได้เหรอหรือน้องทำแบบนั้นได้แล้วก็แชร์กันแล้วได้เครือข่ายเสร็จแล้วพอเขามีอะไรเขาจะส่งมาที่เราได้ครับอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกอันนี้สำคัญกว่าการที่ได้แชร์ความรู้ครับ
ครับ อืม สำคัญ ครับแล้วก็สามารถเอาความรู้ไปช่วยชีวิตสัตว์ได้อีกหลายหลายเคสเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมผมเคยมีเคสหนึ่งแมวฉี่ไม่ออกเจ็ดเดือน admit อยู่ที่โรงพยาบาล
กระเพาะไม่ใหญ่เลยเจ็ดเดือนแบบ
แล้วต้องคือต้องสวนทุกวัน
อ๋อครับ
admit อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วต้องสวนปัสสาวะทุกวันนะครับเขาก็แบบเจ้าของก็แบบอยากให้แมวเขากลับบ้านมากเลยแต่ว่ามีโอกาสได้กลับบ้านเลยมาหาผมที่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ผมก็เลยแบบ
ครับ
ท่อฉี่ต้องวันชาติเท่านั้นนะครับก็ส่งมาหาหาหมอป้องที่ก็
ครับ
เรียบร้อยหมอป้องจัดการโชเดะ <laughs> แล้วก็กลับไปฉี่ได้เองแล้วก็สามารถกลับไปอยู่กับเจ้าของที่บ้านได้นี่เป็นเป็นสิ่งที่แบบช่วยชีวิตสัตว์ได้แล้วช่วยชีวิตเจ้าของด้วยนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการที่ต้องอยู่โรงพยาบาลนานๆนะครับก็นี่เป็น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 ประโยชน์
ครับ ครับ
เป็น เป็นสิ่งที่เกิดคุณูปการกับวงการสัตวแพทย์เรามากๆเวลาเราจัดสัมมนานี่เราจัดที่โรงพยาบาลไหมครับหรือจัดที่ไหน
ก็เรา ในด้านของเลคเชอร์หรือว่าในภาคบรรยายครับเราก็จะจัดที่ศูนย์ประชุมศูนย์ประชุมนานาชาติ
ครับ อืม
ครับ
จุฬาภรณ์ตรงนี้
ใช่จุฬาภรณ์ครับแล้วก็คณะคนที่มาสัมมนาก็สามารถที่จะพักที่โรงแรมเดอะเกษตรได้ด้วยนะครับ
อืมโอเคโอ้
ครับ
complete มากๆสมบูรณ์แบบมาก
แล้วก็นอกจากจะจัดเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดแล้วตอนนี้เราก็จัด เพิ่มเติมนอกจากเหนือจากการผ่าตัดก็เป็นทางอายุรกรรมด้วยครับ
ๆอ่า
เมื่อปีที่แล้วก็จัดเกี่ยวกับเรื่องหัวใจครับหัวใจใช่ครับ
หัวใจใช่เพราะว่าจะมีจะมีคุณหมอคุณหมอชาร์ปใช่ไหมที่เป็นหมอหัวใจที่นี่ก็
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ก็เก่งทางด้านโรคหัวใจทางด้านทำเอ็กโคตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แต่เครื่องเครื่องไม้เครื่องมือที่นี่พร้อมมากๆนะครับก็จริงๆก็แบบนี้ที่หมอป้องบอกว่าเป็นเป็น center แห่งหนึ่งที่เป็นสามารถ refer เคสมามารักษามาดูแลที่นี่ได้เลยทุกอย่าง complete เลยนะครับ
ก็ถ้าเสริมนิดนึงก็คือต้องต้องขอบคุณท่านคณบดีครับท่านคณบดีท่านอาจารย์อาจารย์คงศักดิ์ครับเพราะว่าท่านก็เป็นถือว่าเป็นคนบุกเบิกที่นี่เลยใช่ครับว่าท่านเป็นเป็นผอผู้เป็นผู้อำนวยการที่นี่เป็นคนแรกครับแล้วก็เป็นคนที่ช่วยคิดวางแผนวางวางนโยบายว่าเราจะไปในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็
ใช่ครับ คนบุกเบิกที่นี่ใช่ ครับเป็นคนแรก ครับ
ช่วยหางบประมาณในการที่จะซื้อเครื่องมือมาครับที่นี่ใช่ครับซึ่ง
อืม ครับผม ใช่
ผมผมเองอ่ะจริงๆมาต่อยอดก็ถือว่าเพราะว่ามันมันมันพร้อมจาก
ครับ
จากที่อาจารย์คงศักดิ์ทำไว้แล้วครับ
ก็ก็บุกเบิกมาพร้อมกับอาจารย์คงศักดิ์เนาะผมป้องก็
ครับ ครับ
ก็คือคอยช่วยช่วยเติมเต็มตรงนั้นมาตลอดครับทำให้โรงพยาบาลหัวหินก็คือเจริญมาได้ถึงถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็อยากให้หมอป้องเล่านิดนึงว่าแนวทางในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นตัวโรงพยาบาลเอ่ยเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าบุคลากรในโรงพยาบาลนี้คุณหมอป้องมีแนวทางในการพัฒนายังไงบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆจริงๆเราเราเราให้ความสำคัญกับ กับทุก ทุกหน่วยอะครับ
ครับ
ไม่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 ได้เน้นเฉพาะว่าสัตวแพทย์เท่านั้นนะครับคือโรงพยาบาลอะจะ
ครับ
ทำงานได้มีประสิทธิภาพอะครับมันมันต้องประกอบด้วยหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นทางสัตวแพทย์เองนะครับแล้วก็นักวิทยาศาสตร์นักธุรการผู้ช่วยพวกนี้ครับฉะนั้น
อืม ครับ อือฮึ ครับ ครับผม
เราก็จะวางแผนหมดเลยว่าเราจะพอเราตั้งธงไว้ว่าเราจะทำเกี่ยวกับอะไรครับเราก็จะส่งคนหรือว่าส่ง คนที่ทำงานเนี่ยไปไปไปศึกษาหรือสร้างทีมขึ้นมา
ครับ แล้วผม อืม
ครับไม่ว่าจะเป็นอย่างตอนนี้แผนของเราที่จะเพิ่มขีดศักยภาพในการรักษาให้ให้ดีขึ้นนะคือในอนาคตเราเราอยากจะเราเราน่าจะเราจะผ่าหัวใจอะครับเพื่อซ่อมซ่อมลิ้นหัวใจในสุนัขครับซึ่ง
อืม ครับ
การที่เราจะซ่อมลิ้นหัวใจเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่สัตวแพทย์ที่เป็นหมอผ่าตัดผ่าได้อย่างเดียวมันต้องมีทีมต้องมีนักวิทยาศาสตร์ต้องมี
ทีมด้วย มีหมอวางยา
ใช่ครับคราวนี้ตอนนี้เราก็สร้างทีมเราเราส่งนักวิทยาศาสตร์นะครับไปไปดูงานที่ต่างประเทศเพื่อที่จะเพราะว่าเพื่อที่จะเอามาใช้กับการควบคุมเครื่อง
มอนิเตอร์อะไรพวกนี้ อืม
heart lung machine อะไรเงี้ยครับคือคือเราเราอย่างที่บอกคือเรามองเห็นความสำคัญของบุคลากรทุกทุกส่วนนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญอีกอันก็คือโครงสร้างพื้นฐานอันนี้ต้องก็สำคัญครับเขาเขาต้องให้เขาอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็ให้สะดวกสบายด้วยแล้วก็
ครับ
ตรงตามมาตรฐานที่เราจะเข้าสู่ การรองรับวิทยาฐานะครับของ เอ วี บี ซี ครับใช่เราก็ต้อง
ครับผมอืม
ทำให้ทุกอย่างให้มันดูได้มาตรฐานหมดเลยครับ
อืมดีมากๆเลยครับก็เพราะว่าคุณหมอป้องไปดูงานผ่าตัดหัวใจมาเนาะที่ญี่ปุ่นใช่ไหมเพิ่งเพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆเลยก็
ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเป็นอีกก้าวหนึ่งของของการพัฒนาการรักษาสัตว์ในในบ้านเราในประเทศเราด้วยนะครับก็น่าจะเป็นที่แรกๆถ้าจะทำได้จริงๆนะครับถ้าทำถ้าถ้าเราดำเนินการได้นะครับก็
ครับ ฮะ ครับ
ยังต้องดำเนินการแล้วก็พัฒนาต่อไปต่อยอดไปอีกได้เรื่อยๆเลยผมว่าอีกน่าจะมีอีกหลายสาขาเลยที่
ครับ ใช่ครับครับ ใช่ครับ
ที่ยังยังพัฒนาได้ถ้าหมอป้องยังมีแรง
<laughs> ครับก็จริงๆจริงจริงๆเราตอนนี้เราเราไปโคกับหมอคนครับในหมอคนเพราะว่า
ครับผม อืม
ในการแพทย์ของคนเนี่ยเขานำเราไปแบบเราต้องยอมรับเลยว่ามันไปไกลมากครับแต่ถ้าเกิดเราได้ใช่ครับใช่ครับถ้าเราได้
ครับใช่ใช่ใช่ ทุกสาขาระบบประสาทเหมือนกัน
ของคนมาช่วยเราอ่ะมันจะทำให้เราไปได้เร็วขึ้นครับตอนนี้เราก็โคของคนอยู่หลายๆหลายๆงานครับที่ที่ต้องทำครับ
ครับ อืม ครับผม อืมเยี่ยมมากๆเลยครับก็เดี๋ยวคอยติดตามความเคลื่อนไหวความก้าวหน้าแล้วก็ความรู้ศาสตร์ใหม่ๆจากทางโรงพยาบาลสัตว์เกษตรหัวหินนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอป้องลองฝากอะไรถึงบุคลากรของคณะสัตวแพทย์หน่อยได้ไหมครับให้รู้จักโรงพยาบาลสัตว์เกษตรหัวหินมากขึ้นนะครับ
ก็ จริงๆอาจจะอยู่ไกลอะครับเพราะว่าอยู่อยู่ไม่ได้อยู่ในในกรุงเทพนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็ทุกบางทีมีเวลามีงานประชุมหรือมีอะไรเราก็เจอกันอยู่แล้วผมคิดว่าทุกๆคนก็น่าจะรู้จักโรงพยาบาลสัตว์หัวหินนะครับก็
ครับ
ก็ขอขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณบุคลากรของคณะทุกคนนะครับที่ที่ที่ช่วยงานแล้วก็ช่วยผลักดันให้ให้โรงพยาบาลสัตว์หัวหินด้วยแล้วก็
ครับ
ทุกๆหน่วยงานในในคณะครับได้ได้ได้ก้าวไปในความเจริญก้าวหน้าครับเพื่อที่จะได้ รองรับกับวิชาชีพสัตวแพทย์เราครับนะแล้วก็ให้ได้มีชื่อเสียงระดับชาติแล้วก็นานาชาติต่อไปก็ต้องขอขอบคุณครับทุกคนเป็นฟันเฟืองที่ทำให้
ครับผมใช่ใช่
ขับเคลื่อนพวกนี้หมดอยู่แล้วครับ
ใช่ครับก็ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาเยี่ยมเยียน
ครับ ใช่ครับมาเยี่ยมเยียน
ที่นี่แล้วหรือมาพักที่โรงโรงเอ่อโรงแรมเกษตรดึกเกษตรหัวหินของเราตรงนี้ได้หรือมาใช้
มีส่วนลดครับมีส่วนลดด้วยใช่ครับ
มีส่วนลดด้วยนะบุคลากรของคณะเรามีส่วนลดนะครับ
ใช่ครับ
ติดต่อได้เลยนะครับติดต่อผ่านทางโรงพยาบาลทางหมอป้องก็ได้ทางผมก็ได้ทางทีมงานได้เลยนะครับก็
ครับ
รับรองมีความสุขอยู่ที่นี่แล้วสนุกสนานเฮฮา
ฮะ ครับ
ครับผมก็เจอหมอป้องได้จะเจอใน look อ่า look academic แบบนี้ก็ได้หรือจะเจอใน look อื่น
ครับ
look <laughs> look รั่วอะไรเงี้ยเจอได้หมดนะครับที่นี่ พร้อม entertain ทุกคนที่มา ที่มาเยี่ยมเยียนที่นี่นะครับ
ได้ครับจัดได้เลยครับ
ก็สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณคุณหมอป้องนะครับท่านผอ.โรงพยาบาลสัตว์เกษตรหัวหินมากๆนะครับที่ที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับมามาเป็นวิมาเป็นแขกรับเชิญในเทปนี้นะครับก็มีโอกาสแล้วเราคงได้เจอกันอีกแล้วก็คงมีโอกาสรบกวนคุณหมอป้องอีกนะครับก็สำหรับเทปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากแล้วก็ติดตามคำถามท้ายรายการได้ในในคอมเมนต์แรกได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ